กล่อง
ไม่เป็นนะครับทุกคน มีที่อยากได้5ตัว จาก10ตัวอ่ะ
อืมอืมอืม
คืออันนี้ดูนะทุกคนสีม่วง สีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีฟ้าอันนี้เอาใหม่หนึ่งสองเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไอตัวนอนนี้ห้า นะหนึ่งสองสามสี่ห้าที่อยากได้มา
อืมอืม งั้นต่อ มันดูกัน
อุ๊ย
ว้ายน่ารัก
อันนี้คืออันที่อยากได้ปะ
อ้าว
ไม่มีในนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ไหนดูสิ
อ๋อใช่อันที่อยากได้โอเคสีเขียว
มีสิโซนเอาใช่ป่ะโซนเอา
โอเค โอเคเออโอ้ใช้ได้แต่ก็อยากได้ตั้งห้าตัว
วางไว้ก่อนไหมเอาวางไว้ก่อนไหม
ห้าตัว
ไปกันต่อก่อนที่สอง
ไปกันต่อครับ
เราจะได้ดู
เอาตัวมาวางกัน
ถ้าได้ซ้ำจะได้ให้เพื่อนๆพี่ๆ
น้องมันมาวางไม่ได้
ไม่จริงๆมันมีแผนแต่ว่าฟองวางกองไว้ก่อนนะพี่เจจะได้รู้ว่า
เฮ้ยจะไม่เคยทำมันแบบนี้เลย เฮ้ย
มันไม่ซ้
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
โอเค
ไปกันต่อ
โอเคไปกันต่อเอาฝากกองหน่อยครับ
ำโอเคครับ
ครับ
เฮ้ยสนุกอ่ะ ไม่เห็นยังไม่เห็น
กล่องที่สาม
ไม่สาม
สีม่วงป่ะ
อุ้ยไม่ซ้
โอ้
เฮ้ยแล้วอันนี้ก็เป็นที่อยากได้ด้วยป่ะ
ย เก่งมากใช่
ใช่
ถูก
นี่ตอนที่อันที่อยากได้มีหนึ่งสอง
เพราะเตชี้อันแรก
สามแล้วว่าอยากได้สามอันแล้วอะจากห้าอันได้เฮ้ยนี่ดวงดีแต่ว่าดวงเรามันจะหมดไปกันดีไหมไม่หรอกเนอะ
อุ้ย ไม่
ไม่นะอ่ะ เขามีหลักมีทฤษฎีในการแกะยังไงบ้างหรือไม่ต้องเลย
มันมีแถบอยู่เนี่ยน้องก็ดึงกึ๊ด
ใช่แต่หมายถึงว่ามันให้มันสวยๆอะครับไม่ได้ปะ
ทฤษฎี แต่เดี๋ยวก่อนอยากได้ตัวไหน
ก็
ำเหลือตัวไหน
เหลือ
เหลืออีก
บ้าง
ตัวไหนเหลือตัวไหน
สองตัวเลยสองตัวคือสีม่วงอันนี้กับ อันนี้
อืมลองดู
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่ซ้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำเลยอ่ะ ไม่อ่ะเก่งอ่ะ
ก็
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามันตั้งยังไงอ่ะ
หรือมันยกบอก
เป็นลักษณะโยคะน้องเป็นลักษณะโยคะ
โอ้ครับคือทำยังไงอ่ะนี่เหรอ
ที่จริงมันมีฐานพี่เต
อ๋อมีฐานใช่ปะ
ใช่
โอเค
ครับมา
โอ้ยไม่
เอาการมาใส่นี่
ค่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะยังไม่ซ้ำเลยอ่ะ
ก็ไม่มีอ่ะตัวนี้
อืมไม่มี
เฮ้ยเก่งอ่ะ
นอนกับลูกบอลอยู่
อ๋อใช่ถ้าถูกแล้ว อุ๊ยไม่ล้ำ
อุ้ยไม่ซ้ำ
เฮ้ยหรือเราเก็บเซตนี้ดิมันไม่ซ้ำเลยอ่ะ
ก็เก็บสิ
เก็บเลยแม่
เก็บเลย
เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่แต่อยากได้ตัวหนึ่งไงสีม่วงอ่ะสีม่วงมีสองตัว
อ่ะอันนี้ทำไงอ่ะ
มันมี
มีฐานมีฐาน
นี่ปะมีพรมมันมีเสื่อโยคะ มีไหม
เออมี เฮ้ย
ให้น้องนอนบนเสื่อ
เป็นไปได้ไงวะ ที่เราจะโชคดีขนาดเนี้ย หรือว่ามีคนมาเฉลยแล้วว่าเขาซื้อยกบล็อกมาให้แต่ไม่น่าใช่ปะ
ไม่แน่
แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าถ้าไม่ซ้ำเลยมันคือยกบอก
ถูก
จริงเหรอ
ใช่กับอีกถ้าพี่เตโชคดีก็จะมีกับอีกหนึ่ง
ใช่
secret
เออถ้าเจอโชคดีจะได้สีเขียว เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
แต่ตอนได้มานี่แยกกันป่ะหรืออะไรอ่ะ
คือมันมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่มาเป็นอย่างนี้ไม่ได้แบบใส่กล่องเป็นบล็อกนะ
หรอ
มาเป็นกล่องเล็กๆอย่างนี้
เฮ้ยไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
อันนี้เป็นนั่งอย่างนี้นั่งโยคะ เฮ้ยมันเป็นตัวหน้ากล่องค่ะ
อ๋อ
มันมีเสื่อให้หรือเปล่า
มี
น้องเตเอาเสื่อมาด้วย
ไหนอะ
เสื่อหายเออ
นี่เหรอนี่เหรอ
เออเออ น้องจะอยู่บนเสื่อมันเป็นนี่ไง มันเป็น
อืม
เซต lazy โยคะเอ้ยน่ารัก
อ๋อ
texture เขาน่ารักนะเป็นดูแบบ
เออเป็นขนขนอะ
กับไม้เหยีย
ฟังนะครับเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
แล้วบล็อกนึงมันมีกี่ตัวครับ
12ป่ะ
นี่เลย สอง สิบ
11
สิบสิบ
หมายถึงว่าถ้ารวม secret
อ๋อเออ
ถ้ารวม secret จะเฮ้ยมันมี12
อ่าซ้ำละ
อาซ้ำละ
อ้าวดีใจทำไมอ่ะ อันนี้ฝากให้เพื่อนเพื่อนพี่น้อง
โอเค
โอเคเอา
ใน ตระกูล
แต่คุณส้ม
ขอหนึ่งตัวได้ไหมคะ
เอ็นดูอ่ะ ขอให้ได้ secret เถอะเอาจริง ซ้ำปะ
ซ้ำปะ
ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำว่ะ
เฮ้ยไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อาจจะ secret ไม่ใช่ secret เฮ้ย
ไม่ซ้ำไม่เตะไม่ซ้ำน่าร
อ๋อไม่ซ้ำอันนี้คือน้อง
อ้าวทำไม Live Visibility Restrict อะทำไมอะ
ัก
Live ถูก restrict อะเพราะเขาห้ามรีวิวของเหรอ
อ๋อเพราะว่า เราขายเหมือนขายของแน่เลยอะว่ะ
ไม่ได้ขายไม่ได้พูด
ไม่ได้ขายอย่ามามั่วนะอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
ไม่ได้พูดว่าขายเลยเออ
บอกเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ราคาก็ไม่ได้พูด
อย่ามา
หยุดเราก็หยุดไลฟ์ไปเลยเหรอ
แกอย่ามาพูดมั่วนะฉันไม่ได้ไลฟ์
ยังอยู่
ฉันไม่ได้ขายของนะ
ขายมันอยู่ปะ
อ๋อห้ามเห็นกล่อง อ๋อห้ามเห็นกล่อง
อ๋อ มันเป็นแบรนด์เหรอ
ไม่เห็นมีใครบอกนะ
หนูก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน ขอโทษค่ะไม่รู้จริงๆเอาก่อนเลย
ครับ อันนี้คืออะไรครับฐานของอะไรอะโทษช่วยหน่อยได้ปะ ไม่เห็นกล่องละไม่เห็นกล่องละแต่ไม่ทันแล้วใช่ไหมมันโดนไปละช่างมันเถอะ
อ๋อของอีตัวล่าสุดตัวน่าตลก
เออใช่ใช่น่ารักตัวนี้
นี่ใช่ไหมครับอย่าให้เห็นกล่องนะครับอย่าเห็นกล่อง
ครับ
อย่าเห็นกล่องเด็ดขาดนะ เฮ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยตัวละ
ไม่ซ้ำอ่ะ
ไม่ซ้ำเธอ
ไม่
อย่าบอก
เป็นไปได้ยังไง
สาม
นะ
อ่ะ แล้วมันทำยังไงอ่ะเนี่ยนอนวันนี้ดูหน่อย
อันนี้นอนคว่ำครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไหนวะเดี๋ยว
นี่อันนี้คืออย่างนี้
เฮ้ย
เอ็นดู
เอ็นดู อะไรวะ
ไม่ซ้ำจริง
ทำไมอ่ะไม่เห็นกล่องกันนะครับ
ขาดตัวไหน
TikTok
ขาดสีฟ้าอีกตัว
เฮ้ยทำไมมันแปลกๆอ่ะ
แล้วทำไมถุงมีไหมของแท้ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ดีสุดเหรอ
อย่าบอกนะ
ดีเสร็จขุดเหรอ แต่มันเป็นลินเชียร์ เฮ้ยอ๋อไม่
อ้าว
secret แต่ว่าก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้
แล้วทำไมกล่องทำไมถุงเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้
แสดงว่าเขาเคยแกะแล้วหรอ
แหละกุหรือเปล่า แต่ไม่รีซูเหล็กขุดเอ้ยน่ารักนะ
น่ารักตัวนี้น่ารัก
เป็นยางยืดที่เท้า
เฮ้ยหรือว่าเราสะสมเซตนี้ดีเพราะเต็มไม่ได้สะสมเซตไหนเท่าไหร่เพราะมันมีครบๆอย่างนี้มันน่ารักจังเลยอ่ะ
สะดีน่ารักดีนะ
ไม่ได้ขายของครับ ไม่รู้ว่าหาขายของตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่
ไปกัน
เนี่ย
เฮ้ย
ต่อนี่ไง
ขาดอีกตัวเดียวเองอ่ะ
นี่ไง
ขาดตัวไหน
ไม่ได้สาธุ
ตัวนี้ปะพี่ฟาง ตัวเขียวปะ
ตัวเขียวเหรอเออใช่
ขาดน้องเลดาว
อยากให้ได้ secret อ่ะพี่
แต่สีเขียวหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้หรอก อันนี้ซ้ำ
อันนี้ซ้ำ
ใช่เหรอ
ใช่คือตัวน้องอะไร
อ่ะฝากให้
น้องซิทอัพ
มา รับสิบอย่างนะไม่ถึง
ตอนนี้ขาดน้องเลดาว
คนที่ไม่เห็นก็
ไม่เห็นกล่องครับไม่ได้ขายของครับมาอวดเพื่อน
ถ้าพี่เจไม่พูดหนูจะพูดแทนแล้วค่ะ
พูดว่า ทำไมนะไม่ได้ขายของครับ ค่ะ
ไปนะครับ
เฮ้ยสุดที่
ปล่อยไว้ตัว
เฮ้ยล้อมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วย
ซ้ำ
ไม่ต้องเสียใจครับไม่เสีย
โอเค ฟังนะครับ มีอันหนึ่งที่มีสอง
อันนี้ลำซุ้ม
ไม่ได้ขายของนะครับ ขายหล่อ
ขายหรอ
โอเค
เอ้ย
น่ารักอ่ะ
ขาดหนึ่งตัว
ก็คือ
น้องเลดาว
แสดงว่าถ้าอย่างไม่ยกบล็อกถูกปะ
ใช่
เฮ้ย
แต่ถือแม่นมากนะ
จะถือว่าดวงดีมาก
ขอบคุณมากครับที่
ขอบคุณนะครับเฮ้ยจริงเหรอเป็นไปได้ใช่หมายถึงว่าถ้ายกบล็อกมามันต้องได้ครบกว่านี้ใช่ปะ
ใช่มันจะไม่มีซ้ำกัน
ถูกยกบล็อกคือไม่ซ้ำเลย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
จาก10เท่าไหร่นะ12ตัวป่ะ
งั้นสะสมแล้วกันทุกคนขอบคุณมากนะครับที่ดูเป็นเพื่อนบ๊ายบาย
11เออ 11
เอ้ยวิ่งอีกนิดนึงนะ อันนี้
12สิพี่บิว12
นี่อันนี้ โอ๊ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
สอง
ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่
ห้ามโชว์กล่อง
เขาให้น้องมา12กล่อง
อ๋อ
ใช่พี่จะได้มา12กล่องแล้ว
ใช่
อันนี้อยากได้
ถือว่าซ้ำแค่3ตัวก็คือสี่
นี่ก็เหมือนจะน่ารักได้เลยเนาะ
อืม
โอ้
เป็นคอลเลค
เฮ้ยแต่เซตนี้ น่ารักดีอ่ะเออเซตนี้เท่ดีเนอะ
เท่ มันมีหน้ากากมีอะไรไหมมันจะมีแบบองค์ประกอบของเขา
เอออ่ะเก็บก็ได้อ่ะเก็บอ่ะ
เอาละครับเข้าสู่
อ่ะ
<laughs>
งั้นขอแกะนี่กันหนึ่ง
เอาเลย
อะไรคือ อะไรคือ
อะไรอ่ะ เออ
ไม่ให้
เข้าท่าดีแฮะ
โอ้ตัวเบลอเลย
เออตัวใหญ่เดียวโอเค ไปเรียบร้อยแล้ว Good night ครับทุกคน
น้องอยากแกะ
แล้วเขาในวงการนี้เขาเก็บกล่องกันปะ
เขาเก็บไหม
ไม่ค่อยอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเก็บ
เก็บเป็นตัวตัวใช่ไหมได้
การ์ด
การ์ดต้องเก็บด้วยหรอ
แล้วแต่คน
การ์ดกรณีที่หลายขุยหล่อตุ
ใช่ อืม
บ๊ายบาย Good night ครับทุกคน <laughs> คิดถึงแล้วเดี๋ยวกลับไปหา
มีตัวไหนมีขาเก็บมามั้ง
เฮ้ยหน้าใสอ่ะ ขอดูหน่อยใส่ฟิลเตอร์อยู่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อยู่ด้วยอ่ะทำไมหน้าใสอ่ะ
หล่อไงครับ
แต่งหน้าไงล่ะ
หล่อ
มีลิงถุงด้วยเหรอ
หล่อครับ
เฮ้ย ตกใจว่ะหน้าใส โดนแคปไว้ให้หน่อยดิไปลงให้
อุ้ย
<laughs> หน้าใส
ขอใส่อยากใส่หนวดสักทีหนึ่งอ่ะเคยใส่ ไม่ใช่นี่ พี่ลองดูดิถ้าเต้มีหนวดจะหล่อป่ะ
หล่อหล่อ
รออยู่ป่ะ
หล่อมีหมวกให้ด้วย
ให้มาดูให้มาดู
หล่อ
งั้นจะได้ไว้เลยตั้งแต่วันนี้
อย่าเลยครับ
ขอแคปไปถามแม่ก่อน
เออได้
แม่เล่นะ
<laughs> ไม่เลยก็จะบอกว่าหล่อ
โอเค
โอเค
Good night ครับทุกคน
แต่ว่านี่ลิงถุง
อือฮึ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอยู่บนเครื่องจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ รวบรวมรูปภาพ
เลยว่า
Happy Birthday ทุกคนที่ผ่านมาในเดือนตุลาคมนะครับที่เต้ไม่ Happy Birthday เลยสักคน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ